ครับกราบสวัสดีทุกท่านเคารพครับ ยินดีต้อนรับทุกท่าน เข้าสู่เทวาลัยจตุคามรามเทพ วันนี้เป็นวันครบรอบ2 ปีที่เราวางดวงฤกษ์ เทวาลัยจตุคามรามเทพมาแล้วนะครับ ในปีแรก เรา ได้วาง ดวงฤกษ์กันที่โน่นใช่ไหม แต่ทีนี้ ที่มาจัดที่นี่นะครับเพราะว่า3 วันมาแล้ว ฝนตกไม่หยุดครับ เมื่อคืนก็ยังตก แต่วันนี้ฝนหยุด มันก็เลยสะดวกขึ้นมานิดหนึ่ง ผมก็เลยคิดว่าถ้าจัดที่โน่นเราก็จะ ขลุกขลักยุ่งยากเดือดร้อนในเรื่องห้องน้ำในเรื่องอาหารการกินก็เลยมาจัดกันที่นี่เอากันง่ายๆ แต่สิ่งสำคัญนะครับก็คือ ในปีแรกเราวางดวงฤกษ์ เทวาลัยจตุคามรามเทพแล้ว มันก็ออกมาเป็นรูปอย่างนี้ครับนี่ อย่างนี้ เพื่อเตือนความจำระลึกถึง เมื่อปี 2555 นะครับ แล้วก็ ในการวางดวงฤกษ์ครั้งนั้น ก็ปรากฏ เกิด มหัศจรรย์ของฟ้าดินนะครับก็คือพระอาทิตย์ทรงกลด เมื่อวันที่ 26 สิงหาคม 2555 เวลา 07.19 นาฬิกาเช้ามืด พระอาทิตย์ไม่เคยทรงกลดหรอกครับเช้ามืดเนี่ย พอขึ้นมาจาก ขอบฟ้าก็ทรงกลดเลย นี่แสดงว่าเราวางฤกษ์ ถูกต้องและฟ้าดินรับรู้ ผมก็เลยมาจำลอง ภาพอันนี้ครับ เมื่อเราสำรวจดวงดาวบนท้องฟ้า ตามหลักของวิชาโหราศาสตร์มันก็จะเป็นอย่างนี้ เมื่อเป็นอย่างนี้เราก็จะมี พระราหูอมจันทร์ล้อมรอบมียันทั้งหลาย เป็นมหายันที่ มีแห่งเดียวในโลกก็คือที่นี่ นี่หล่อด้วยแผ่นโลหะ ท่านผู้มีจิตศรัทธาได้เช่ากันไปหมดแล้ว นี่เหลือไว้สำหรับติดที่เทวาลัย ก็นำมาให้ท่านดูอีกครั้งหนึ่งว่ามัน พิเศษพิสดารยังไง และเมื่อหาไม่ได้มันแพงอันนี้เวลาไปสร้างขึ้นมาเป็น ทองแดงเนี่ยแพงมากครับ ก็เลย จำลองเป็น ผ้ายัน นะครับท่านที่ไม่มีนะครับก็ สามารถใช้แทนได้ ใช้แทนแผ่นนี้ได้เอาไปใส่กรอบนะแล้วก็ลงยันเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สุด เพราะฉะนั้นในวันนี้ที่เราจะทำพิธี ปลุกเสกผ้ายันทวาทศมณฑล ทวาแปลว่าสอง ทศแปลว่า10ในภาษาอินเดียนะครับ มณฑลแปลว่าพื้นที่สถานที่ ก็คือแปลว่า12ราศีนั่นแหละแปลง่ายๆในการที่จะทำผ้ายันทวาทศมณฑลนั้น จตุคามรามเทพและเจ้าแม่นางพญา ไม่เคยอนุญาตให้ใครทำมาก่อน ท่านทำให้ผม ขึ้นมาผืนเดียว และเก็บไว้ สำหรับขึงบนเพดาน ในพิธีสำคัญเท่านั้น ผมก็เก็บรักษาเลยมา บังเอิญคุณโจ เขาตาแหลมเขาเห็นผมขึงที่โน่น ที่ศาลาไอ้คงจากอะ ก็ถามว่าได้ผ้าอะไรผมก็บอกความจริงเขา พอพรรคพวก สมาชิกอาสมจตุคามรามเทพ ทราบเรื่องก็อยากได้ ขึ้นมาผมก็ต้อง ผมทำไม่ให้ไม่ได้หรอกครับเพราะเป็นของเทวดา ผมก็ต้องถามเจ้าแม่นางพญา ว่าอนุญาตให้ได้ไหมเขาต้องการที่จะเอาไปบูชา เจ้าแม่นางพญาก็ใจดีอนุญาตให้ แต่ ไอ้ตรงกลางนะ ไอ้ตรงกลางผ้ายันนี้แต่เดิมเป็นผ้ายันสุริยันจันทราของหลักเมืองนครศรีธรรมราชท่านให้เปลี่ยนเป็นรูปดวงอันนี้ ท่านดูครับบนตรงกลางนี้ ให้เปลี่ยนเป็นดวงฤกษ์ของศาลหลักเมืองอันนี้ เนี่ยก็ทำกันขึ้นมา แล้วก็ ให้ทุกคนเช่าไปบูชาได้ท่านจะไปขึงเนี่ยก็เป็นเพดาน บ้านก็ได้ ใต้ ข้างใต้เป็นหิ้งบูชาพระก็ได้ เป็นยันศักดิ์สิทธิ์นะ เหมือนกับเป็น เหลี่ยมเพชรการเจรไนเพชรเห็นไหม เจรไนเพชรเจรไนพลอยก็จะมีเหลี่ยมเจรตามเหลี่ยมเพชรแล้วมันจะสะท้อนแสงวูบวาบกันไปมา มันจะทำให้แวบวับทั่วถึงกันไปหมด เหมือนกับแสงดาวในจักรวาลนะครับที่ส่องลงมายังพื้นโลกเรามองไม่เห็น เรามองไม่เห็น แต่ว่าเมื่อไหร่ที่มันเกิด ละอองไอน้ำในอากาศก็เกิดเป็นสีรุ้ง 7 สี 9 สีก็จะเห็นว่ามันสะท้อนขึ้นมาอย่างนี้ ทีนี้ผ้ายัน ทศมณฑลก็คืออะไรครับ ก็คือจักรราศี บนท้องฟ้า คิดว่าคุณน้อยคงอธิบายให้ฟัง บ้างแล้วนะครับจักรราศีในท้องฟ้าซึ่งเป็นวิชาที่มนุษย์ คิดค้นขึ้นมาเพื่อต่อสู้ รักษาชีวิตรอด อยู่ในโลกนี้ นี่คิดวิธี ดูท้องฟ้าขึ้นมาก็เป็นวงกลมๆอย่างนี้ เขาก็รู้ว่าในวงกลมอันนี้ มีกลุ่มดาวฤกษ์ครับมันเรียงรายต่อเนื่องกันเป็นวงกลมอย่างนี้ กลุ่มดาวฤกษ์นั้นมีอยู่24กลุ่ม คือกลุ่มดาวฤกษ์ที่ มีรูปสัตว์ บอก เดือน เดือนมกรากุมภามกราเป็นรูปมังกรนะฮะ กุมภาพันธ์เป็นรูปหม้อน้ำก็คือเครื่องมือเครื่องใช้ของคน มีนาก็ มีนาเมษา เมษาก็แพะนะ พฤษภาก็วัวอย่างเงี้ย เป็นนักกษัตริย์เดือน แล้วก็มีนักกษัตริย์ปี ชวดฉลูขาลเถาะ มันอยู่ในนี้ มาแบ่งกลุ่ม จริงๆแล้วมันมี27กลุ่มแต่มันเกาะเกี่ยวกันไปกันมาก็แบ่งออกได้เป็น ดวงอาทิตย์จะเดินผ่านนะ ดวงอาทิตย์จะโคจรผ่าน ผ่านราศี ราศีแบ่งเป็น30องศา ตาม การเดินทางของดวงอาทิตย์30องศา ดวงอาทิตย์เดินทาง วันละ1องศา ครบ30วันก็คือ1ราศี พอ360วันเท่ากับ1ปี เนี่ยครับ เขาดูตาม ดวงอาทิตย์มาเดินไป ทีนี้มันแปลกประหลาดที่ว่า ไอ้นี่เดือนนะฮะพอปี พอดวงอาทิตย์โคจรครบ365วันครบรอบตรงนี้ เราเรียกว่าวันสงกรานต์นะฮะ ครบตรงนี้365วันเป็นวันสงกรานต์ ปรากฏว่า มันก็ครบรอบปีพอดีปีนักกษัตริย์พอดี ก็จะเปลี่ยนปีครับ พอวันที่14มีนาคม ก็เป็นวันขึ้นปีใหม่ของไทยของปัตตาปีสิโหราศาสตร์ ก็จะเปลี่ยนปีนักกษัตริย์ มาลงมาเสงว่าไปเรื่อยครับเนี่ย อันนี้บนท้องฟ้า ทีนี้โลกของเรา อยู่ตรงนี้เป็นศูนย์กลาง มันก็มีจักรราศีอย่างนี้เหมือนกันครับ เพื่ออะไรเพื่อที่จะรับแสงดาว แสงดาวฤกษ์แสงดาวพระเคราะห์ บนท้องฟ้า ที่จะดูดลงมาสู่โลก เมื่อแสงดาวทั้งหลายลงมาสู่โลก ระบบธาตุของโลกคือดินน้ำลมไฟและวิญญาณ อากาศวิญญาณในโลกมี6ธาตุนะครับ ก็คือดินธาตุดิน ธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ และอากาศ อากาศก็คืออวกาศอีเทอร์ แล้วก็วิญญาณธาตุ วิญญาณของคนเป็นธาตุนะครับไอ้ที่โลกอื่นมันไม่มี ดาวอื่นไม่มีมีแต่ในโลกเราเท่านั้น นี่ครับมันจะมีธาตุอย่างนี้ เมื่อธาตุของโลก ถูกแสงอาทิตย์และแสงดาว ส่องลงมาปรุงแต่งแปลงสภาพมันก็จะทำให้เกิดสิ่งทั้งหลายขึ้นมาในโลก ในวิชานี้เขาแบ่งเป็นสองอย่างแค่นั้นเองครับ คือ สิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิต สิ่งไม่มีชีวิตรู้อยู่แล้วคือวัตถุธาตุ สิ่งมีชีวิต เขาแยกออกเป็นสามอย่าง คือหนึ่ง มนุษย์ มนุษย์ไม่ได้แปลว่าคนนะครับ มนุษย์ แปลว่าสัตว์โลก ที่เจริญเติบโตขึ้นในแนวตั้ง คือเส้นตั้งฉาก เนี่ยมนุษย์จะขึ้นไปอย่างนี้มันไม่ไปอย่างนี้ เขาเลยเรียกว่าสัตว์มนุษย์ แปลว่าสัตว์โลกชนิดที่เจริญเติบโตในแนวตั้ง แล้วก็สัตว์โลก อีกชนิดหนึ่งเนี่ยสัตว์เดรัจฉาน คือสัตว์โลกอื่นนะครับไอ้พวกนี้จะเจริญเติบโตในแนวราบ ร่างกายเขาหัวก็ไม่ขึ้นมาไปข้างหน้าอย่างนี้ นี่ไปกับขนาดพื้นดินเรียกว่าแนวราบเพราะคำว่าสัตว์เดรัจฉานมันไม่ใช่คำหยาบ มันเป็นเรื่องของ เส้นแนวราบไม่ใช่เส้นแนวตั้ง และสิ่งมีชีวิตอีกอย่างหนึ่งก็คือพืช พืชพันธุ์ไม้ทั้งหลายก็เป็นสิ่งมีชีวิต เนี่ยสามอย่างนี่ ทีนี้ประการสำคัญก็คือมัน สิ่งที่เป็นวัตถุธาตุ ไม่มีชีวิตประกอบขึ้นด้วยธาตุห้าอย่างครับ คือธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ และธาตุอากาศ ถ้าไม่มีธาตุอากาศครับของพวกเรานี้จะรวมตัวกันไม่ได้ธาตุอากาศมันเป็นแรงดึงดูดที่จะทำให้ ไอ้ธาตุอื่นรวมตัวกัน เกาะตัวกัน เมื่อไรธาตุอากาศมันจะสลายตัวไป เนี่ยครับ <laughs> ความประหลาดของวิชานี้ มีห้าธาตุ แต่ว่ามนุษย์เป็นสัตว์ชนิดเดียวที่มีหกธาตุ คือธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟธาตุอากาศและวิญญาณธาตุ เพราะฉะนั้นมนุษย์ จะมีรูปกายอย่างหนึ่ง กับวิญญาณธาตุคือจิตใจอย่างหนึ่ง ส่วนสัตว์เดรัจฉาน มันก็มีหกธาตุเหมือนกันครับ แต่ว่า วิญญาณธาตุของเขาเป็นสัญชาตญาณไม่ใช่จิตวิญญาณ ถ้าเป็นจิตวิญญาณแล้วก็จะต้องเกิดมีสติมีปัญญามีความรู้รู้คิดได้ คือคนนะ เขาเรียกพุทธิปัญญาคือความรู้แจ้ง สัตว์เดรัจฉานมันไม่รู้แจ้งครับ มันเกิดมามันก็กินอยู่นอนสืบพันธุ์ก็ตายไป เป็นสัญชาตญาณ นี่ครับคือความแตกต่างกัน ของระบบที่ ธรรมชาติสร้างโลกไม่ได้เป็นมาอย่างที่ศาสนาคริสต์ศาสนาอิสลามศาสนาพูดมีแต่ศาสนาพุทธ แต่พระพุทธเจ้าก็ไม่ได้สอนในเรื่องนี้ เกิดขึ้นมาตามธรรมชาติแต่วิชานี้ครับ วิชาที่ผมนำมาพูดให้ท่านทั้งหลายฟัง เขาเรียกว่า สางคยลัทธิ นอกเหนือกว่าศาสนาพุทธ สางคยลัทธินี้ เกิดขึ้นมาจากฤาษีกบิละหรือฤาษีกบิลดาบส ฤาษีกบิลดาบสผู้นี้เป็นผู้สำเร็จวิชานี้ครับ เป็นมนุษย์คนแรกที่สำเร็จวิชานี้ แล้วก็สั่งสอนตั้งสำนักสั่งสอนอยู่ที่ภูเขาหิมาลัย เมื่อปู่ของพระพุทธเจ้า ถูกขับออกจากเมือง ก็เดินทางมาพบ สถานที่ซึ่งกบิลบทระดาบทสอนศิษย์อยู่ เมื่อกบิลดาบทรู้ว่า ปู่ของพระพุทธเจ้า ต้องการจะสร้างเมืองก็ยกที่ให้ครับ ยกที่ให้ ปู่ของพระพุทธเจ้าสร้างเมือง วันเพื่อสร้างเมืองเสร็จ ก็ตั้งชื่อเมือง เพื่อถวายเกียรติให้แก่ผู้อุทิศที่ดินให้ก็เรียกว่ากรุงกบิลพัสเห็นไหมครับ กบิลพัสกบิละก็เป็นฤาษีกบิลดาบสพัสดุเป็นเจ้าของเป็นผู้เจ้าของที่ดินนี้ ท่านก็รู้ความเป็นมามั้ยสืบมาจนกระทั่งถึงพระพุทธเจ้า เมื่อพระพุทธเจ้า เสด็จออกบวช เป็นเจ้าชายสิทธัตถะนะครับ พระพุทธเจ้าไม่ใช่ชื่อเป็นคำเรียกเป็นเขาเรียกเป็นคำนิยาม จริงๆแล้วพระพุทธเจ้าชื่อเจ้าชายสิทธัตถะ เมื่อเกิดเบื่อในโลกก็ออกบวช ก็หนีจากกรุงกบิลพัส มุ่งหน้ามายัง กรุงราชคฤห์ แล้วก็เดินทางต่อไป ยังแคว้นปัตตนะ ไปทำไมครับ ไปหากบิลดาบสกบิลดาไปหาอุทกดาบส กับกบิลดาบส ซึ่งเป็นศิษย์ของกบิลดาบสเรียนวิชานี้มาแล้วก็เปิดสำนักสอนอยู่ที่ตำบลขยานี่แหละก็เลยพุทธคยาเนี่ย นี่ที่มัน มูลนิธิมันไปเอาไปจากนั้นเป็นที่อยู่ของ อุทกดาบส และอาราดาบสเขาสอนศิษย์พระพุทธเจ้าก็ไปขอ ศึกษา ไอ้ว่าศาสนาพุทธที่บอกพระพุทธเจ้าเสด็จออกบวชผิด ท่านไม่ได้ออกบวชยังไม่มีศาสนา ในสมัยที่ท่านหนีออกจากเมืองยังไม่มีศาสนามีแต่ศาสนาพราหมณ์เขาไม่ได้บวชกันอย่างแบบศาสนาพุทธเรา ก็หนีมาเพื่อเรียนวิชานี้ ก็มาเรียนกับกบิลมาเรียนกับ อาราดาบสและอุทกดาบสคือเรียนอย่างนี้ครับ ไม่ที่ผมพูดเนี่ย รู้ดวงดาวไม่ได้มาเรียนหลักธรรมคำสอนอะไรเรียนอย่างนี้ แต่ การเรียนวิชาอย่างนี้ ก็เพื่อเกิดมีความรู้ เพราะเหตุว่า ความเป็นมนุษย์แม้ว่ามีสติปัญญาก็จริงก็ยังเป็นกึ่งสัตว์อยู่ จะต้องหาความรู้เพิ่มเติม จากธรรมชาติจากเรื่องราวทั้งหลาย ให้เหนือกว่าสัตว์ ก็คือรู้วิชานี้ครับ ดาราศาสตร์โหราศาสตร์รู้ ก็พระพุทธเจ้าก็มาเรียนอันนี้ พอเรียนวิชานี้ได้แล้ว มาถึงขั้นตอนหนึ่งครับ เขาก็บอกว่าเนี่ยทำไมผมถึงเอารูปพังพระกาฬมาจะติดอย่างนี้นะ เนี่ยครับ เนี่ยเป็นรูปพระปิตานะเนี่ยเรียกว่าพังพระกาฬ เนี่ยครับเนี่ยพังพระกาฬ เมื่อมีความรู้ ทางโลกขึ้นมาอย่างนี้แล้วนะครับ ทำให้รู้ว่า ในรูปกายของสัตว์มนุษย์ รูปกายของเราเนี่ยครับ มันมีจิตวิญญาณคือจิตใจนะอยู่ ร่างกายกับจิตใจ ร่างกายในจิตใจ เขาแยกอีกนะครับ ในจิตใจมันแบ่งออกมาเป็น จิตก็เรียกจิตบริสุทธิ์ จิตบริสุทธิ์ผุดพองที่รู้แจ้งทั้งหลาย เห็นอะไรในโลกหมด เหมือนกับที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้จิตทุกคนตรัสรู้หมดนะ มันมีอยู่ข้างใน แต่มันจะมี แค่มีกระเป๋าหุ้มจิตอยู่นี่อย่างนี้นี่ กระเป๋าหุ้มจิตมันก็ลูกโป่งอะอากาศในลูกโป่งอะ มันหุ้มอยู่ ก็ทำให้จิตมนุษย์เนี่ย เกิดหลงผิด มันหุ้มอยู่แล้วมันก็อยู่ในร่างกาย มีใครรู้บ้างครับว่าจิตเราอยู่ที่ไหน หมอก็ไม่มีใครรู้ว่าจิตมนุษย์อยู่ที่ไหนไอ้ที่ว่าจิตใจตัวนั้นมันหัวใจครับ ไม่ใช่จิต มันเป็นปั๊มเลือด ถ้าปอดเขาเรียกปั๊มลม อย่างนี้ แต่จิตใจไม่มีใครรู้อยู่ที่ไหนหมอก็ไม่รู้ มันแพร่อยู่ทั่วร่างกายเราเนี่ยครับจิต มันเป็นกระเป๋าอยู่นี่ พอมันถูกห่อหุ้มอยู่ด้วย ไอ้เปลือกนอกอันนี้นะครับ ภาษาอินเดียเขาเรียกลิงคะสรีระ ลิงคะสรีระ แปลเป็นภาษาไทย ว่ากายทิพย์ นี่เป็นกายทิพย์ ลิงคะสรีระแปลกายทิพย์ เพราะฉะนั้นผู้ที่จะรู้ความจริง และก็สำเร็จวิชาวิทยาการที่พระพุทธเจ้าไปเรียนกับอาลาดาบสอุทกดาบสนั้น จะต้องเป็นผู้ที่ทำลายลิงคะสรีระ เอาจิตวิญญาณบริสุทธิ์ออกมาได้ เพื่อจะได้ตรัสรู้ มีทางเดียวครับ ก็คือจะต้องบำเพ็ญภาวนาสมาธิ ตัดเรื่องราวทั้งหลายความ วุ่นวายทั้งหลายให้จิตสงบเหมือนกับแผ่นน้ำครับ มันก็แผ่นกระจก มันก็จะสะท้อนความจริงออกมา เนี่ยจนบรรลุญาณทัศนะ เมื่อบรรลุญาณทัศนะแล้วนะครับ ก็คือตรัสรู้ ก็จะบังเกิด จิตวิญญาณคนทุกคนทำได้หมดครับไม่ใช่ หมายถึงจตุคามหรือผมถ้าทำได้อย่างว่าทำได้หมดทุกคน ถ้าทำได้อย่างนี้แล้วเนี่ย จะบังเกิด อิทธิปาฏิหาริย์ สามารถเนรมิตอะไรให้ตามต้องการขึ้นมาได้ สามารถแสดง อภินิหารต่างๆ คนเรามีความรู้สึกนึกคิดยังไงผู้สำเร็จวิชาที่เขารู้หมด เนี่ยอย่างท่านมาที่นี่มาขอได้ไหว้รับผมบอกแล้วอย่าเอาเรื่องพระเพิ่มมาพูดนะยังโกหกเข้าไปเขารู้ครับ ไม่งั้นจะไม่เรียกว่าศักดิ์สิทธิ์หรอก มาโกหกก็ไม่นับถือแล้วอะไรแล้วเนี่ย เข้าไปให้เขาช่วยเขาไม่ช่วยหรอก ผมบอกแล้วเนี่ยอย่าโกหกเขารู้ เพราะเขาล่วงรู้ทางจิตหูทิพย์ตาทิพย์ นี่คือผู้วิเศษ พระพุทธเจ้าก็เรียนจบนะครับ ผู้ที่สำเร็จวิชานี้สามารถทำลายความผูกพันระหว่างร่างกายและจิตใจได้ โดยมีกายทิพย์ รู้ว่ากายทิพย์คือ ผู้นั้นแหละครับ ได้รับสมญานามว่าพังพระกาฬ พังพระกาฬในคำว่าพังแปลไม่ยากแปลว่าคือมันทลายมันพังมันนะ แต่คำว่ากาละเนี่ยครับ มันมีปัญหาเพราะเขียนกันหลายอย่างรอจุฬามั่งรอลิงมั่ง กาละแปลว่าเวลา ไม่ใช่ไอ้ความตายก็ได้นะครับสีดำก็ได้แล้วก็ได้แต่กาลแปลว่าเวลา ผู้ที่ร่วงรู้แจ้งในเรื่องเวลากาละและเทศะ ใครก็รู้ตั้งดูนาฬิกาใครก็รู้กาละจะพูดทำไม กาละอันนี้ไม่ใช่รู้อย่างนั้น คือรู้ว่าแสง เรานับว่าเวลาเท่าไหร่นับจากอะไรครับ นับจากแสงอาทิตย์ เนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าแสงอาทิตย์ก็เดินอย่างเนี้ย ถ้าไม่มีแสงอาทิตย์เราไม่เห็นอะไรเลย ตาเราบอดเรามืดเต็มไปด้วยความมืดไม่เห็น มีแสงทำให้ เกิดความรู้ว่า เห็นมองเห็นอะไรต่ออะไรรู้ในเรื่องต่างๆเห็นสิ่งต่างๆทีนี้ ในการมองเห็นเฉยๆมันไม่มีประโยชน์สิ่งที่จะเป็นประโยชน์ก็คือเขารู้ว่า แสงเนี่ย เป็นต้นกำเนิด ของสรรพสิ่งเพราะแสงส่องลงมาที่ผมอธิบายตอนต้นนะแสงอาทิตย์ส่องลงมาถูก ระบบธาตุในโลกมันก็เกิดการ ปรุงแต่งแปลงสภาพให้เกิดสรรพสิ่งขึ้นมาเห็นได้ชัดๆที่สุดก็คือเมื่อแสงแดดเผาน้ำในโลกมันก็ระเหยขึ้นไป เป็นไอไปเป็นเมฆแล้วมันตกลงมาเป็นฝน ไอ้ไฟเราไม่เห็น ลมเราไม่เห็น ดินเราธาตุฝุ่นดินเราไม่เห็น เราเห็นแต่น้ำ วันเวสัมคนโบราณนะคนสมัยโบราณ เขานับปี นับอายุของพระเขาเรียกพรรษา นับจากน้ำฝนนะครับฝนตกกี่หนนะ เพราะมันเห็นชัด เนี่ยครับ เขารู้ว่าแสง เป็นตัวทำให้กำเนิด ธาตุแปลว่าทำให้เป็นไป ให้เป็นรูปกายต่างๆให้เป็นบันดาลให้เป็นไป เป็นแสงกับธาตุมาสรุป สิ่งที่เกิดขึ้นมาในโลกเกิดจากแสงอาทิตย์และธาตุ ส่วนแสงดาวแสงอะไรทั้งหลายนะครับ เขาไม่ได้เรียกว่าแสง เขาเรียกว่าอานุภาพแสง ก็คือแสงสะท้อน ดวงอาทิตย์ส่องแสงมาถึงดาวพระศุกร์ ดาวพระศุกร์สะท้อนแสงมายังโลกกลายเป็นสีฟ้า ดวงอาทิตย์ส่องแสงไปดาวพฤหัส พื้นดาวพฤหัสเป็นสีส้มสะท้อนแสงออกมาก็เป็นสีส้ม ส่องไปยังดาวอังคาร สีชมพูมันสะท้อนออกมาเป็นสีชมพูอย่างนี้ครับ ไม่ใช่แสงเป็นอนุภาคแสงแต่มันก็จะมารวมและมันเข้ามาสู่โลกไม่ได้นะครับ แสงพวกนี้เข้ามาสู่โลกไม่ได้เพราะว่ามันมี รังสีมันอ่อน มันก็จะมาลอยติดอยู่ ที่ขอบจักรวาลนะ นี่โลกเรานี่จะผมอธิบายตอนต้นแล้วนะครับว่ามีชั้นบรรยากาศห่อหุ้มอยู่มันติดอยู่ในชั้นบรรยากาศครับ พอแสงอาทิตย์ส่องมาที่โลกปุ๊บ แสงอาทิตย์เป็นแสงแค่เดียว มันก็แสงเอ็กซเรย์ครับมันพุ่งพรวดมาถึงโลกเลย มันก็พาเอาอนุภาพแสงเหล่านี้ลงมาด้วย มันก็มาผสมผสาน กับสรรพสิ่งในโลกก็กลายเป็นถ้าเป็นรูปร่างกายของเรานะครับ ร่างกายของเราเนี่ย ก็มีลักษณะ นี่พอเนี่ย มันก็มีลักษณะเป็นจักรราศีเหมือนกัน เนี่ยท่านเห็นมันตรงๆอย่างเงี้ย ร่างกายของเราก็เป็นจักรราศี เหมือนกับโลกเหมือนกับ